สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำแหน่งผู้นำเกาหลีเหนือกลายเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากมีกระแสข่าวลือจากนักสังเกตการณ์บางส่วนที่กล่าวว่าประธานาธิบดีคิมจองอึนมีน้ำหนักลดลงครั้งใหญ่ในปี 2564 และต่อมามีภาพของนายคิมจองอึนปรากฏขึ้นบนสื่อโซเชียลของเกาหลีเหนือพร้อมด้วยคิมจูแอร์บุตรสาวในวัย 11 ปีที่ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะเป็นทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งในอนาคตแต่นักวิเคราะห์ออกมาระบุว่าขณะนี้คิมจูแอร์ได้เดินทางไปเข้าร่วมพิธีที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเกาหลีเหนือไม่ต่ำกว่า 60% รวมไปถึงการเข้ามาศึกษาความก้าวหน้าโครงการอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือที่มีเป้าหมายไปที่ศัตรูค่ะที่มีเป้าหมายไปที่ศัตรูตัวฉกาจอย่างสหรัฐและชาติพันธมิตรอีกด้วย นอกจากนี้นับตั้งแต่นั้นมาคิมจูแอร์ได้เปลี่ยนทรงผมหางม้าแบบสมัยเรียนเป็นลุคที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทำให้เกิดกระแสการคาดเดามากขึ้นว่าเธอกำลังเตรียมตัวสืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดา ถึงแม้ว่าเกาหลีเหนือจะเป็นคอมมิวนิสต์แต่ก็ไม่ได้ก้าวหน้าในบรรทัดฐานทางเพศในขณะที่ประเทศคอมมิวนิสต์อื่นๆได้เปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงได้ทำงานและแม้แต่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่เกาหลีเหนือยึดมั่นในมรดกทางวัฒนธรรมขงจื๊อของเกาหลีซึ่งจำกัดบทบาทของผู้หญิงและส่งเสริมให้ลูกชายเป็นสมาชิกครอบครัว หากคิมจูแอร์เป็นตัวเลือกเธอจะต้องฝึกฝนตัวเองเป็นเวลาหลายปีกว่าจะมาเข้ารับตำแหน่งเพื่อให้นายพลอาวุโสของกองทัพยอมรับหญิงสาวที่อายุน้อยกว่าได้ ในขณะที่คิมจูแอร์อาจจะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งอย่างคิมโยจองผู้เป็นน้าสาวของเธอเนื่องจากคิมโยจองเป็นน้องสาวของนายคิมจองอึนและเป็นบุคคลสำคัญในระบอบการปกครองมาเป็นเวลาหลายสิบปีอีกทั้งเธอยังมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในการประชุมสุดยอดระหว่างนายคิมและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐในปี 2018 และยังมีบทบาทออกมาข่มขู่เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาโดยการตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์พร้อมกับย้ำเสมอว่าเกาหลีเหนือจะไม่มีวันปลดอาวุธนิวเคลียร์อีกด้วย